ตอนนี้นะครับ รถขบวนด่วนพิเศษทักษิณที่สามสิบแปดต้นทางสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับกำลังจะเข้าสู่ ชานชาลาที่หนึ่งของสถานีรถไฟบ้านโป่ง วันนี้ถือว่าอากาศแจ่มใสนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้นะฮะพายุจะเข้าประเทศไทยนะพายุ โนลาโนลาเบนะครับ เป็นภาษา ฟิลิปปินส์นะครับ พายุโนลาเบนะครับจะเข้าสู่ประเทศไทยท้องฟ้าก็อาจจะไม่แจ่มใสแบบนี้นะครับพรุ่งนี้แต่วันนี้ก็ถือว่าถ่ายรถไฟขบวนที่สามสิบแปดได้ชัดเจนนะฮะวันนี้ทำขบวนที่ สี่ห้าสามเจ็ดนะฮะ หัวจักรดีเซลนะฮะสี่ห้าสามเจ็ด ขบวนนี้ถือเป็นขบวนรถที่เดินทางไกลนะฮะระยะทางจากต้นทางสุไหงโกลกถึงปลายทางกรุงเทพเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับถือว่าเป็นรถชายแดน ไทยมาเลนะครับ ชายแดนไทยใต้เนี่ยฮะชายแดนใต้ของไทยเรา
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
ขบวนนี้มีทั้ง รถนั่งธรรมดานะครับแล้วก็
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารโปรดต่อ
รถปรับอากาศ นั่งและนอนนะฮะชั้น
ที่สถานีบ้านโป่ง
ชั้นหนึ่ง
ขอให้ท่านผู้โดยสารลงจากรถ
นะครับแล้วก็รถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นสอง
ก่อนชานชาลานะครับ ที่นำติดตัวมาขอให้ถูกล็อกครบถ้วนนะครับ
นะครับ ก็ท่านผู้โดยสารสามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะฮะสำหรับขบวนนี้
ขบวนรถที่ชานชาลาทางสถานีขบวนรถ ด่วนพิเศษหมายเลขสามแปดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพครับ
ขบวนนี้เป็นถือว่าเป็นขบวนที่มีตู้โดยสารเยอะมากๆเลยครับเกือบยี่สิบตู้นะฮะสำหรับขบวนนี้
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับขบวนขบวนรถด่วนพิเศษหมายเลขสามแปด จะออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม
นะฮะขบวนนี้ยาวมากๆนะครับจากหัวขบวนถึงท้ายขบวนนี้
สองศูนย์ต่อไปครับ และ ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารครับที่การมาด้าน
ไม่ตกยี่สิบตู้หรอฮะ ถือว่าเยอะมากๆ
บอกว่าการโดยสารปลอดภัยครับได้ได้ครับขอบคุณครับ
ขบวนนี้นะครับเมื่อออกจากสถานีรถไฟบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม ศาลายา บางบำรุนะครับแล้วก็ บางซื่อ สามเสนแล้วก็หัวลำโพงนะฮะ ถือเป็นขบวนรถสายยาวเลยทีเดียว เดินทางระยะทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร มาถึงนี่เช้าประมาณวันน่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงนะวันนี้ของสถานีรถไฟบ้านโป่ง น่าจะออกจากสุไหงโกลก ไม่บ่ายโมงก็กี่โมงนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาเดินทางไกลมากๆ หลายสิบชั่วโมงฮะ เดินทางจากสุไหงโกลกเข้ากรุงเทพโดยรถไฟขบวนนี้นะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกระยะทางไกลมากๆ แล้วช่วงนี้นะกำลังสร้างรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ ก็ทำให้รถไฟต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินรถนะครับ ค่อนข้างที่บางขบวนก็เสียเวลาเป็นร้อยร้อยนาที บางขบวนก็ห้าร้อยนาที แล้วแต่บางวันนะครับ แต่วันนี้ถือว่าไม่เสียเวลาเท่าไหร่นะ